หืมหืม
อืม
อืม
สูนรู้มัดหางแล้วเอา
ตัวที่สอง
สามตัวรวดเลย
ไป
ของหน้าของหลังอยู่ไปหอดฟังอยู่เนี่ย
ท่านกินดูก่อน
เอาปิดท่ายุ่นแล้ว หนักคอใช้หน้ามาเดียว
อืม ลิดน้ำแล้ว โอ้ตัวนี้สูงใหญ่ปะ ห้างผู้ใหญ่ปะตัวนี้
ปลามันยาวแห้งแล้วนี่น้ำเนี่ย
หลายมือเลยเด้เนาะ
ป่ามันอยู่ป่าน้ำนิ่งเนาะ
เรือแดงเต็มเลย
อ๋อปลาคุณอ่ะ
นะ <laughs> ปลามันก็อันนี้กันนะ คุมกันแล้ว
แต่ถ้าปลาคนของพี่เบิร์ดได้ใช่ไหม ถ้าปลาอยู่พี่เบิร์ดได้ใช่ไหม
ประมาณแต่พยาบาลมา
เฮ้ยนอนเห็นมันเปียอยู่นะฮะ
ขึ้นเรือเรียบร้อยแล้วตัวนะ
อุ้ยไปกระโดดนี่ โอ้
อ่า
เดี๋ยวเนาะ
สั่งดังยังอยู่
โอ้ขาวกลากก็สองตัวแล้วนะ
ลอยขึ้น
มันเชียว เรียกว่าเหย่าแพงแล้วนะติดเดียวก็ถูกทางอยู่
อีเปิดไม่เรื่องแรงเลย
อีกชั่วโมงนึง
นั่น
คันว่าเขาขึ้นเซตเด้อนี่
งานบุตรว่าแล้ว
เขาเฝ้ากู้อ่ะ
เทียนจับเวลาเมื่อคืนน่ะตั้งแต่ทุกชั่วโมงนี่หรือทุกสองชั่วโมง ก็เปิดก็ปิดอยู่นะ
เปิดสองชั่วโมงพักนึง
พักหนึ่ง
ดังขึ้นไปเลย
กูเนี้ยบ่ทันแล้วเวลาหันละ
บททันนี่น่ะ เฮ็ดเล่นเฮ็ดวัน
ได้ใส่หลายปืนสาวเลย แทงสามสาวพุ่นเนาะ
อืม
ตัวน้อยยังบังบ่ยิงไปได้หรอ
อืม
บังเอาขึ้นแล้วไปดีบังเลย มาแล้วปืนปอกอะ
เออกูนะข้าวลากกูนะ
ไหลโยงขึ้นใช่ละ
อืม
บังเขาฟังแล้วบังกินนะ
วางไหนวะ
จะเรื่องกินนะ
ได้ก้อนหมูเลย
อีต้องพัดใส่ไปแล้วอยู่อีนะ
ให้น้องแค่ในซ่องส่วน
ไอ้มืด
โตใหญ่บ่นะ
ใหญ่
ใหญ่อยู่น่า
แปดสิบแล้ว
บ่น้อยก็ตัวผู้สาวอยู่หรือคือมันเลี้ยวเบิ่งไกลซิก็
ขึ้นไล่เถอะล่ะ
ไอ้เนี้ย
ใส่ได้เอาขอปลาขึ้นแล้วยังพังแข่งใส่อีกแต่ จะดีละ
ใส่ได้ด่างพัน โอ้กดเท่านึงแล้วคืน
น้ำกี้ดิ
เมียนเอาขึ้นเดี๋ยวคุณพอดี
เอาด่างมานอนบึง
เด้อ
บึงน้องสางดังนะ
เบิดมือหักหักหักก็ได้ใส่ติมันหรือมันจังได๋
แล้วบ่เนี่ย เอาละสมบูรณ์สองสมบูรณ์สองตัวพอละคุ้มค่าละ
ครับ
บ่รอไหมพูดแล้วเราไถ่สวนยังไม่ไม่รู้มันเนี่ย
แตงเนี่ยใส่ไปกลับไปกลับใช่ไหม
สามคืน บังพื้นเดียวเลยตามคำมือเลย
ดึงออกไปนะ
ผู้บังพุ่นบัง
คือว่าตัวให้เลียดแดงๆอยู่นะ
นี่พุ่นประตูเทียบยุ่งแค่แค่เนี่ย
เงี้ยไปนะ
อืมเอาถ่ายรูปไปตุนฮะ เอาปืนนะ